J-HERO Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ พบกับ Podcast พูดคุยสบายๆ ในแบบ J-HERO Talk นะครับ วันนี้เรามี guest พิเศษนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราเป็นน้องรักของผมเองนะครับ น้องมายมายมายูมินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เปาแล้วก็สมาชิกชาว J-HERO ทุกคนค่ะ
เนื่องจากวันนี้นะครับเราเชิญน้องมายเนี่ยมาร่วมแชร์นะครับเกี่ยวกับมุมมองที่มีต่อวงการโทคุหรือว่าด้อมโทคุสังคมโทคุต่างๆนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีคอนเทนต์บางอย่างบนโลกโซเชียลนะครับเป็นการสื่อสารระหว่างกันนะครับเราจะเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการพูดถึง คนการ์ตูนถึงคนการ์ตูนด้วยกันนะครับคนวงการโทคุคนวงการหนังหลายๆคนก็คงเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับส่วนน้องมายเนี่ยก็ได้นำคอนเทนต์ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าเอามาแชร์ในกลุ่ม J-HERO นะครับรวมถึงมีคุณผู้ชมที่สนใจนะครับแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะจนกระทั่งเกิดไลฟ์ใน TikTok ของ น้องๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวให้น้องมายเนี่ยมาแชร์นิดนึงว่าจุดเริ่มต้นมันเริ่มได้ยังไงมาแชร์ให้เราฟังหน่อย
สำหรับจุดเริ่มต้นเนี่ย ถ้าใครที่เล่น TikTok ในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันเป็นไวรัลในเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็น men to men men to women women to women อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนมีการแบบว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกกับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันที่อยากให้รู้ไว้ แล้วหนูก็มีความคิดว่าแบบถ้าชาวโทคุเอาตรงเนี้ยมาคุยกันหนูคิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรดี การสื่อสารที่บางครั้งแล้วคนให้สารกับคนรับสารเนี่ยคิดไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหนูเลยคิดว่าเอาคอนเทนต์ตรงเนี้ยมาจับกับกลุ่มโทคุกันดีกว่า อยากให้มันแบบว่าทุกคนได้พูดคุยกันอย่างเปิดใจแล้วก็รับฟังซึ่งกันและกัน ทีนี้หนูก็เลยเอาไปแบบว่าถามพวกเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มว่าทุกคนหนูอยากลองแบบเล่นคอนเทนต์เนี้ยในกลุ่มโทคุจะดีไหม ก็ได้รับการสนับสนุนมา ก็เลยลองโพสต์ไป ก็เป็นแนวเดียวกับใน TikTok เลยค่ะ ก็เริ่มจาก men to women women to men men to men women to women แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น LGBT to all ก็คือเป็น พี่ๆ LGBT ถึงทุกคน ทีนี้พอเราเสนอคอนเทนต์เนี้ยไปแล้วก็ไปโพสต์อย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มก็ เสนอว่าเฮ้ยงั้นเรามาไลฟ์กันไหมล่ะเราเอาประเด็นเนี้ยให้มัน Impact มากขึ้นเพื่อให้มันเกิดแรงกระเพื่อมในสังคมโทคุอะค่ะ
ก็เหมือนพอเราได้โพสต์ไปแล้วเนี่ยนอกจากมีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆแล้วเนี่ยเราก็เลือกจัดไลฟ์ขึ้นนะเพื่อให้มันได้เห็นภาพชัดขึ้นแล้วก็ได้คุยเหมือนได้คุยกันผ่านกลุ่มเพื่อนเรากันเองรวมถึงได้มี
ใช่ค่ะ
คนมาดูด้วยประมาณนั้นใช่ไหมพี่อยากทราบนิดนึงพอเราได้ทำคอนเทนต์ทั้งโพสต์ลงโซเชียลแล้วทำคอนเทนต์ไลฟ์สดใน
ใช่
TikTok แล้ว สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคอนเทนต์เนี้ยหลังจากที่เราจบไลฟ์ไปแล้วเนี่ยอยากให้มาแชร์ให้คุณผู้ฟังหน่อยครับว่าเราได้เรียนรู้หรือว่าได้แง่คิดอะไรจากสิ่งนี้บ้าง
สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยคือการเห็นมุมมองในของชาวด้อมโทคุคือต้องอย่างนี้พี่เปาหนูจะบอกว่าพอเราเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเราก็บางครั้งเราจะไม่มีความเข้าใจในมุมของผู้ชายหรือผู้ชายก็อาจจะไม่ได้เข้าใจในมุมของผู้หญิงว่าในแต่ละเรื่องแต่ละด้านอ่ะเขามองกันยังไงแม้แต่ผู้หญิงด้วยกันเองหรือผู้ชายด้วยกันเองอะไรเงี้ยหรือแต่ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเราต่างคนต่างมีมุมมองไม่เหมือนกันทีนี้พอเราได้ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นสื่อกลางให้คนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นได้นำเสนอมุมมองของตัวเองเราก็ได้รับมุมมองที่กว้างขึ้นได้รู้จักว่าแต่ละคนเขาโอเคเรื่องอะไรบ้างไม่โอเคเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคอมเมนต์ที่น่าสนใจก็คือจะเป็นในเรื่องของคอมเมนต์การปฏิบัติตัวซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้
ความอารมณ์เหมือนว่าเราได้เห็นความรู้สึกของคนหลากหลายตามไปด้วยประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะมีอันหนึ่งที่หนูแบบว่าอ่านอันแรกแล้วแบบว่าจำถึงใจเลยคือเป็นคอนเทนต์ men to men ผู้ชายบอกถึงผู้หญิงในด้อมโทคุเขาคอมเมนต์ว่าอ๋อที่บอกไปอ่ะไม่ใช่ราคาจริง
อ๋อ
<laughs> อันนี้เอาปั่นนะ
อันนี้ก็ แบบ อ่า
แล้วมีคน ผู้คอมเมนต์คนหนึ่งมาร่วมแสดงความคิดเห็นเขาก็เลยแสดงความคิดเห็นบอกว่าในมุมของ LGBT ว่าคนที่มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าเขาใช้คำว่าอคติค่ะต่อการจิ้นวายไม่ว่าจะเป็นชายชายหรือว่าคู่หญิงหญิงในเคสที่เขาอยากจะพูดถึงคือไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามอยากให้มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้อะค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน มันไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าเราทุกคนต่างเป็นมนุษย์เหมือนกันหนูรู้สึกว่าเมนเนี่ยค่อนข้างที่จะทัชใจและเอาจริงๆคือคอมเมนต์ของ คนคนนี้ทำให้พวกหนูตัดสินใจว่าเราเพิ่มโพสต์ LGBTQ to all ไปด้วยเลยดีกว่า เพราะว่าตอนแรก LGBTQ to all ไม่ได้อยู่ใน plan หนูว่าคิดไว้แต่คิดว่าหรือว่าเราจะเว้นตรงนี้ไว้ก่อนแล้วยังไม่ได้พูดอะไรไป แต่ทีนี้พอคนนี้เขามาคอมเมนต์ให้ใช่ไหมคะ หนูก็เลยถามไปในกลุ่มว่าเฮ้ยทำโพสต์ LGBTQ to all ด้วยดีไหมทุกคนก็เลยว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเอาเลยเอาเลย ก็เลยเกิดมาเป็นโพสต์สุดท้ายที่ของ session การสื่อสารระหว่างเพศ
ขอถามน้องไมค์นี้ก่อน คือทุกวันนี้นะครับสังคมโทคุเนี่ยจะมีคนชอบพูดกันว่าเอ้ยวงการโทคุเนี่ยแบบ toxic แย่นะครับ แล้วก็เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือ เช่นสมมติคนที่ชอบเรื่องนี้เนี่ยกับคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้เนี่ยก็ตีกันก็มีนะครับวงการคอสเพลย์ก็มีดราม่าวงการที่ชอบเฉยๆดูอยู่บ้านก็ยังดราม่ากันเลยรู้สึกว่าโอ้สังคมนี้มัน toxic จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้อยากถามความรู้สึกน้องไมค์นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมโทคุนะครับในแบบที่น้องไมค์อยากเห็นนะครับอันนี้เอาเล่าในภาพรวมแล้วกันนะครับเป็นอย่างไรอยากให้น้องไมค์เนี่ยมาแชร์ให้คุณผู้ฟัง
สิ่งที่หนูอยากเห็นและก็อยากให้เกิดขึ้นที่สุดในด้อมโทคุของเราก็คือ ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ แม้ว่าความชอบเราจะต่างกัน คุณชอบเรื่องนึงเราชอบอีกเรื่องนึง คุณไม่ชอบเรื่องที่เราดู ไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าเรื่องนี้ไม่สนุกหรือการที่เราชอบเรื่องนี้เราเทสไม่ดี แต่อยากให้รู้เคารพว่ารสนิยมของคนเราไม่เหมือนกัน ไม่อยากให้มาก้าวก่ายความชอบซึ่งกันและกัน แล้วก็สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นคือการปฏิบัติตัวต่อทุกๆคนอย่างให้เกียรติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยพูดจาการสื่อสารต่อกัน หรือว่าแม้กระทั่งการกระทำต่างๆ ทั้งในที่สาธารณะ แล้วก็ใน วงส่วนตัวของตัวเอง อาจจะเป็นกลุ่ม อาจจะเป็นตี้ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุภาพใจดี แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกันมากๆเลย
ครับคราวนี้รู้สึกว่าพอน้องมายได้เห็นภาพรวมแล้วก็ได้เห็นในการทำคอนเทนต์มาเยอะมากๆตรงนี้แล้วเนี่ยคนที่เขาไม่เคยเข้ามาวงการโทคุเลยเขาแค่แบบดูเฉยๆดูอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากหาเพื่อนคุยเข้ามาวงการเนี้ยจังเลยอะไรเงี้ยคราวนี้ให้น้องมายบ้างคนที่ยังไม่เคยมาสัมผัสเลยในสังคมโทคุแม้กระทั่งใน โซเชียลมีเดียหรือว่าออกไปพบเจอกันตามงานก็ตามนะครับอยากให้น้องมายฝากหน่อย
ค่ะ ก็สำหรับซีรีส์โทคุเนี่ยก็เหมือนกับซีรีส์หรือละครที่เราดูในชีวิตประจำวันเลยค่ะ อาจจะเป็นซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ญี่ปุ่นละครไทยใดๆก็ตาม ซีรีส์โทคุคือหนึ่งใน categories ของละครเหล่านี้ ในแต่ละสื่อบันเทิงเนี่ยก็จะมีตี้มีด้อม ทางนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ เราก็จะรวบรวมความคนที่มีความชอบเหมือนกันมาอยู่ด้วยกัน แต่ทีเนี้ยพอเข้ามาแล้วก็คือ คนนิสัยดีกับคนที่จะมามีปัญหากับเราอันเนี้ยก็มันมีอยู่ทุกด้อมทุกสังคมอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอมาในด้อมโทคุอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาแล้วเราก็เหมือนแบบเจอสังคมใหม่อะไรอย่างนี้แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นด้อมที่ผู้ชายเยอะ ถ้าเป็นผู้ชายเข้ามาหนูคิดว่าเขาน่าจะไปด้วยกันได้ไวกว่าถ้าเป็นผู้หญิง ด้วยสเกลผู้หญิงในด้อมมัน น้อยกว่าผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าผู้หญิงในด้อมมีไหมมีแล้วก็จำนวนอ่ะไม่ได้น้อยนะแต่พอมาเทียบกับผู้ชายในด้อมอ่ะมันน้อยกว่าก็ลองมาพูดคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆเองค่ะ ประมาณนี้
ขอบคุณน้องไมค์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ J-HERO Talk ในวันนี้นะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับติดตาม J-HERO Podcast นะครับได้ทาง J-HERO Channel ทาง YouTube นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสาร Tokusatsu ทาง J-HERO Fanpage ทาง Facebook ได้นะครับวันนี้ผมกับน้องไมค์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับ J-HERO Talk ได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ